ต้นหูเสือ ต้นหูเสือมีหลายชื่อนะครับ ตั้งแต่ชื่อหอมด่วนหลวง เนียมหูเสือ หอมด่วนหูเสือ ผักฮ่านใหญ่ ต้นหูเสือเป็นพืชที่มีลักษณะเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี เป็นผักที่มีกลิ่นหอมฉุน มีรสเผ็ดร้อน และมีรสเปรี้ยวแทรกอยู่เล็กน้อย ตามบ้านเรือนต่างๆ ส่วนใหญ่จะพบต้นหูเสือปลูกอยู่ในกะละมัง ถึงแม้ว่าต้นหูเสือจะไม่ใช่ผักหรือสมุนไพรที่โดดเด่น แต่แทบทุกบ้านมักจะปลูกไว้เป็นไม้คู่บ้าน โดยชาวบ้านในแถบภาคอีสานและภาคเหนือนิยมปลูกไว้เป็นยาสามัญประจำบ้าน ส่วนคนจีนจะปลูกไว้เป็นยาแก้ไอ ต้นหูเสือเป็นสมุนไพรที่คนไทยและคนจีนรับประทานเป็นอาหารมาอย่างยาวนาน เนื่องจากหูเสือมีกลิ่นหอมชวนให้รับประทาน โดยรับประทานเป็นผักสดแกล้มกับอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวและทำให้อาหารมีกลิ่นหอม
ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ
นอกจากนี้ยังมีการนำใบของต้นหูเสือมาใช้เป็นเครื่องเทศประกอบอาหารไทยฝรั่ง โดยกลิ่นหอมของใบหูเสือจะมีกลิ่นคล้ายกับเครื่องเทศออริกาโนที่ใช้โรยหน้าพิซซ่า ซึ่งสามารถนำมาใช้แทนออริกาโนได้ นอกจากที่เราเอาต้นหูเสือมาทำอาหาร เช่นยอดจิ้มน้ำพริกทานแล้วเนี่ย ต้นหูเสือนี่ก็ยังมีสรรพคุณ
หลายอย่างอาทิเช่น เอาไว้กันยุงกันแมลงโดยเอาใบมาขยี้เอาน้ำออกจากใบแล้วเอามาทาตัว หรือเกษตรกรก็สามารถนำใบสดมาเผาไล่ยุงให้วัวควายได้
นอกจากนี้ก็ยังเอามาบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ปวดท้อง ช่วยเจริญอาหาร แก้หวัดในเด็ก แก้ไอ แก้หืดหอบ แก้เจ็บคอ หลอดลมอักเสบ แก้สะอึก ในกรณีที่เด็กเล็กท้องอืดให้เอาใบมาขยี้แล้วก็ทาที่ท้องเด็กก็จะช่วยลดอาการได้ นอกจากนี้การเอาใบมาขยี้ก็ยังสามารถนำมาทาปิดแผลห้ามเลือดได้ด้วยสำหรับการขยายพันธุ์ทำได้โดยการปักชำนะครับ เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดกลางๆ ชอบความชื้นสูงๆ น้ำต้องลดทุกวัน แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น
ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ